มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ จะมีเลขหลุดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขหลุดกองสลากงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกนะคะมาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ